ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่เกม Mega Monster นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Level5 Channel นะฮะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับซึ่งจะเปิดตอนเลเวล60 หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะแต่รู้สึกว่าตอนเลเวล60 เนี่ยมันก็เปิดแล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวคอนเทนต์ตัวนี้นั่นเอง คอนเทนต์ fishing นะครับหรือก็คือคอนเทนต์ในเรื่องของการตกปลาเนาะซึ่งการตกปลาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับเหล่าเทรนเนอร์ทั้งหลายในการเล่นเกม Mega Monster มากๆเลยนะครับซึ่งมันจะมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในเรื่องของคอนเทนต์ในการตกปลากันเลยละกันนะฮะ คอนเทนต์ในการตกปลาเนี่ยก็จะมีนะครับเขตในการตกปลาทั้งหมด 4 เขตด้วยกัน พื้นที่แรกก็จะเป็น Tidal Coast นะครับส่วนพื้นที่ที่ 2 ก็จะเป็น Silent Swamp ส่วนพื้นที่ที่3เนี่ยก็จะเป็น Night Valley นะครับผมสุดท้ายก็จะเป็น Fishing Contest เนาะซึ่งในเรื่องของ Fishing Contest เนี่ยก็จะยังไม่มีการกำหนดการในการเปิดกิจกรรมนะฮะหลักๆก็จะมีเขตทั้ง 3 เขตที่จะเปิดอยู่นะตอนนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ในเขตแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีปลาที่ตกได้แตกต่างกันไปนะคะก็จะมีอยู่ตรงด้านล่างเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นพวก common fish ไปจนถึงระดับกรอบทองเลยเนาะแต่ละเขตก็จะแตกต่างกันไปตามนี้เลย ซึ่ง การที่มีปลาแต่ละเขตแตกต่างกันไปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างในการตกปลาในเรื่องของยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการได้รับไอเทมต่างๆเนาะบางครั้งเวลาเราตกปลาชนิดนั้นๆเนี่ยเราก็ยังคงได้จิ๊กซอว์ของปลาชนิดนั้นๆเพื่อที่จะมาเอามารวมเป็นตัวละครที่เราต้องการจะเอาไว้เล่นได้ด้วยอีกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหลักๆที่เราเล่นในการตกปลาเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการเอาแต้มนะครับแต้มก็มาซื้อของในร้านค้าช็อปตรงนี้นั่นเองนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัวโทเค็นตัวนี้เลยเนาะโทเค็นที่อยู่ตรงด้านขวาบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเอามาซื้อไอเทมต่างๆในร้านค้าตกปลานั่นเองเนาะก็จะมีให้แลกตั้งแต่ Pokemon นะครับมากมายไม่ว่าจะเป็นระดับ S นะครับรวมไปถึงระดับ S บวกเลยทีเดียวเนาะก็จะมีไคโอก้าด้วยแต่ว่าไคโอก้าเนี่ยจะแลกได้ตอนเลเวล9นะครับและก็จะมีของจิปาถะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Rune Essence เนาะลาน่า token ก็จะเป็นตัวละครของสวีเดนนั่นเองเนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยที่ผมแนะนำให้แลกมากที่สุดก็จะเป็นเจ้าตัว Break Tank Material Pack เนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างไวมากนะครับแพ็คละ 1,000 แต้มเนาะได้ตั้งหมด 20 ถุง ซึ่ง 20 ถุงเนี่ยเอาไปสุ่มของเลื่อนขั้นนะครับไม่ว่าจะเอาไปเลื่อนขั้น limit ตัวละครนะครับตีบวกกรอบสีฟ้ากรอบสีม่วงหรือว่าจะเป็นกรอบสีส้มในอนาคตก็ตามเนาะรวมถึงการเลื่อนขั้นอุปกรณ์ตัวละครด้วยนะก็ค่อนข้างสำคัญมากแล้วก็ทำพลังได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการแลก Rune Essence เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่า ถ้าหากเราเปิดเลเวล 66 แล้วเนี่ยตัว Rune Essence เนี่ยจะมีความคุ้มค่าในการแลกบ้างหรือเปล่า ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ หลังจากระบบ rune เปิดแล้วก็จะแนะนำเพิ่มเติมตรงนั้นละกัน นอกจากการตกปลาได้แต้มเพื่อที่จะเอาไปแลกของในร้านค้าแล้วเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของการ level up ในการตกปลาด้วยนะฮะเพราะว่าเขตตกปลาแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการกำหนดเลเวลในการเข้าเขตตกปลาด้วยนะครับ อย่างเช่น Tidal Coast เนี่ยจะเข้าได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับ Silent Swamp เข้าได้ตอนตกปลาเลเวล4นะฮะแล้วก็สุดท้ายเป็น Night Valley เนี่ยจะเข้าได้ตอนเลเวล10เนาะซึ่งเลเวลตกปลาเนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดต่างๆ ที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยเก่งขึ้นได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของหมวดของ Level Up ตรงนี้เลยนะฮะตอนแรกเนี่ยถ้าเราเป็นตัวละครตกปลาเลเวล1เนี่ยมันยังไม่มี stack อะไรเพิ่มเติมเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีการอัพเลเวลเพิ่มขึ้นไปเนี่ย stack ตกปลาเราก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของในการตกปลาเนี่ยก็จะทำให้ตกปลาได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะคะอะไรประมาณนี้เนาะส่วนด้านล่างที่จะเป็นเจ้าตัว ability เนี่ยก็จะมีโบนัสต่างๆที่บวกขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบวกเลือดบวกโจมตีบวกป้องกันนะครับแล้วก็บวกการเพิ่มความเสียหายในการโจมตีและ damage ที่ได้รับลดลงด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยควรจะมาเล่นทุกวันนะฮะ ควรจะมาเล่นทุกวันเลย เพื่อที่จะทำการเก็บเลเวลในการตกปลาให้ได้เยอะๆ แล้วก็บวกสถานะตัวละครให้เราได้สูงขึ้นอีกด้วยเนาะ มีเวล3เวล4เวล5ตอนนี้เนี่ยคือจะตันอยู่ที่เลเวล25นะครับซึ่งถ้าเราเห็นเลเวล25แล้วจะเห็นได้ว่าการบวกค่าสถานะเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับเนี่ยบวกเลือด 30,000 กว่าเนาะบวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์5%เนาะลด damage ที่ได้รับลง 5%อะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างมีผลค่อนข้างเยอะอยู่ แต่กว่าจะอัพถึงตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะฮะ หลักๆในเรื่องของความสำคัญในการลงคอนเทนต์ตกปลาก็จะประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวเนี่ยเราก็จะไปสอนในเรื่องของการตกปลาด้วยเลยละกันนะครับแต่ก่อนจะไปตกปลาเราก็จะต้องเตรียมตัวต่างๆ ก่อนที่จะเริ่มตกปลาเนาะสิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับแรกเลยก็คือการเลือกเข้ามาตรงเกียร์นะครับเกียร์จะอยู่ตรงด้านล่างนะครับตรงกลางจอเลยนะครับกดไปที่เกียร์นะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องมาซื้อเบ็ดตรงนี้ก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยก็จะซื้อได้แค่เจ้าตัว Starter Fishing Rod อย่างเดียวเนาะซึ่งเบ็ดที่มีเลเวลสูงขึ้นเนี่ยก็จะต้องทำการตกปลาเลเวลสูงขึ้นด้วยนะฮะเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการตกปลาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะผมตรงนี้เองเนี่ยก็พยายามอัพเลเวลไปก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยมาซื้อทีหลังนะฮะพอซื้อเบ็ดเสร็จแล้วถัดมาเนี่ยที่เราจะต้องซื้อก็คือเหยื่อตกปลานะครับเหยื่อตกปลาจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีโอกาสตกปลาได้ค่อนข้างดีขึ้นนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเหยื่อก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับแบบที่ซื้อด้วยทองในเกมนะครับแล้วก็เหยื่อที่ซื้อด้วยเพชรหรือ diamond ในเกมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เลยเนาะ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับอยากได้เหยื่อแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยเนาะ ตรงค่าสถานะต่างๆ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยหรือเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยก็ดูได้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมลองอ่านข้อมูลดู แต่หลักๆก็จะมีในเรื่องของ ระยะเวลาในการรอหรืออัตราการโยนเบ็ดไกลขึ้น หรือรอช้าลงอะไรทำนองนี้เนาะ ตรงนี้เองผมก็เปิดมาทั้งหมด 2 อันละ เดี๋ยวก็จะซื้อไปให้ดูเลยละกันนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วเนาะเหยื่อตรงนี้ ซื้อไป 20 อันเลย สุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ partner นะครับ ซึ่ง partner เนี่ยไม่ได้มีอะไรเลยครับ แค่เอามายืนเท่ๆเฉยๆเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยเนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้บวกอะไรอยู่ดีนะครับผมตรงนี้เองก็เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยละกันนะครับ ไปเริ่มตกปลากันเลย เข้าสู่พื้นที่กด Enter เข้าไป โอเค พอเราเข้ามาในเรื่องของหน้าตกปลาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องสังเกตเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือตรงกลางนะฮะตรงกลางจอเลยก็คือเข้ามากดตรงด้านขวานะครับ ก็จะเลือกเบ็ดที่เราต้องการใช้นะครับ กด use แค่นี้เองก็ถือว่าเราใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมาเรื่องของเหยื่อตกปลา ก็มาเลือกเหยื่อที่เราต้องการจะใช้ด้วยนะครับอ่ะกด use เข้าไป ตรงนี้เราก็เซตในเรื่องของเบ็ดตกปลาแล้วก็เหยื่อตกปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือเราก็ทำการโยนเบ็ดไปเลยเนาะทำการโยนเบ็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องกดค้างหรืออะไรทำนองนั้นนะ ก็คือกดคลิกทีเดียวเลย หรือแตะทีเดียวเลย เขาก็จะโยนเบ็ดไปให้เราเลย หลังจากนี้เราก็แค่รอเวลาให้ปลากินเบ็ดนะครับ พอปลากินเบ็ดเนี่ยมันก็จะมีการ มินิเกมนิดหน่อยๆในการตกปลานะครับ ก็แค่ให้เราเลื่อนไปตัวกรอบตะกี้น่ะ ให้ไปตรงกับตำแหน่งของไอคอนปลา แค่นี้เราก็จะได้ปลามาแล้วนะครับ นี่ก็จะได้มาเป็นแต้มเอาไว้แลกร้านค้านะครับ บางทีก็ได้ทองขึ้นมาบ้างเนาะ ถึงแม้บางทีเนี่ยตกไปบางครั้งนะครับ อาจจะมีได้รับของอื่นๆ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นพวก กล่องเอามาสุ่มไอเทมต่างๆ หรือจะเป็นเศษตัวละครนะครับ หรือบางทีก็ได้มาเป็น Pokemon ตัวนั้นๆเลยเนาะ อารมณ์ประมาณว่าบางทีเนี่ยผมตกได้โทซากิโดมาแล้วอยู่ๆเนี่ยก็ได้ตัวละครที่เป็น Pokemon โทซากิโดมาเลยก็ได้อะไรทำนองนี้เนาะ ถ้าโชคดีเวลามันเปิดเจ้าตัว Fishing Contest เนี่ยถ้าเพื่อนๆไปตกกันเผลอๆอาจจะได้ไคโอก้ามาเป็นตัวเลยก็ได้เนาะตรงนี้ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพูดตามตรงเรื่องของดวงทางนั้นเลยตรงนี้นะฮะผม ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการอัพเลเวลในการตกปลานะครับ วิธีการอัพเลเวลในการตกปลาเนี่ยก็แค่ ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่เราแค่มาตกปลาตรงนี้เนาะการตกปลาได้ 1 ตัวเนี่ยจะได้รับ EXP 1 แต้มนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลยว่าเราจะตกได้ตัวปลาสีฟ้า ปลาสีทอง หรือว่าปลาสีม่วงนะฮะตกทุกตัวนะครับ ได้ปลาทุกตัวก็จะได้รับ EXP 1 ทุกตัวเนาะซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยมันอาจจะมีบ้างบางครั้งที่เราอาจจะตกได้พวกกล่องต่างๆนะครับ ซึ่งการตกได้กล่องที่เอาไปเปิดเพื่อรับไอเทมเพิ่มเติมเนี่ยตรงนั้นก็จะไม่ได้ EXP เนาะ แต่ว่าตามปกติที่ผมลองตกดูเนี่ยเฉลี่ยในแต่ละวันก็จะได้ EXP อยู่ที่ประมาณ 19 EXP นะครับ ก็คือตก 20 ครั้งก็ได้ 19 ครั้งเนาะทำนองนี้เลยละกัน เดี๋ยวเราก็จะตกไปจนกว่าจะจบเลยละกันเนาะ ตอนนี้เราก็ตกปลาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูปลาคร่าวๆที่เราได้กันมาบ้างเนาะก็จะได้ตัวระดับสีฟ้านะครับผมทั้งหมด 16 ตัวเนาะสีม่วง 1 ตัวนะครับแล้วก็สีทองอีก 3 ตัวก็ถือว่าได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในส่วนของการอัพเลเวลเองเนี่ยก็ถือว่าได้มาก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาณ 19 เหมือนเดิมเนาะก็รู้สึกว่าจะเป็น 19 เหมือนเดิมนะครับผมก็ตามนี้เลยละกันเนาะในการตกปลานะฮะส่วนแต้มในการตกปลาเนี่ยก็ได้มาประมาณเกือบๆ 2,000 แต้มเลยนะครับก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียวเนาะ 2,000 แต้มเนี่ยก็สามารถซื้อเจ้าตัวตรงนี้ได้ 40 ถุงแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงผมก็ซื้อไปเลยละกันนะครับสำหรับตรงนี้เนาะสามารถได้ซื้อได้ทุกวันนะคะถ้าเรารีร้านค้าเราก็สามารถซื้อได้ทุกวันเลยเนาะก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่หรือใครจะเอาไปซื้ออย่างอื่นก็ได้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมที่ใกล้เลเวลจะ 60 หรือเลเวล 60 แล้วเนาะก็อย่าลืมมาทำในเรื่องของการตกปลาด้วยนะครับก็ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยเนาะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจคอนเทนต์ไหนๆที่ผมยังไม่ได้ทำลงในช่องเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับขอกันมาได้เลยเนาะเดี๋ยวก็จะทำออกมาเพิ่มเติมให้ละกันนะครับผมยังไงวันนี้เนี่ย Level5 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมบ๊ายบายทุกคน